ครับสลามัตไอริโยนะครับ วันอิดดินอิดดินนะครับอิดดินนะครับ อ่าขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่นะครับอ่าหมู่ที่สามนะครับ วังประจันนะครับ อ่าหน้า หน้าน้ำตกยะโรยนะครับน้ำตกยะโรยนะครับ ที่นี่นะครับ อ่าเป็นบ้านพี่น้องนะครับที่นี่นะครับเป็นญาตินะครับ แล้วก็ ถนนเส้นนี้ก็เวียนได้รอบนะครับ ได้รอบเลยนะครับ แล้วก็มี ต้นไม้นานาชนิดนะครับ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับเยอะแยะครับที่นี่ครับแล้วก็สบายๆครับบรรยากาศสดชื่นนะครับที่นี่นะครับ
ใครสนใจราคาเป็นกันเองนะครับ
ที่นี่คือหมู่สามนะครับวังประจันนะครับ บ้านวังประจันหมู่ที่สามนะครับ หน้า น้ำตกยาโรยนะครับที่นี่นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ มาละเกตเมื่อไรแวะน้ำตกยาโรยนะครับครึ่งกิโลเมตรเข้าไปนะครับ
เวลาค่าต้นไม้มั่งเลย
สบายสบายนะครับ มากินต้มนะครับ วันอีเดนนะครับอิดเดนนะครับ มากินต้มด้วยกันนะครับนะครับ อะไรนะก็เรียกอะไรข้าวเหนียวหลามนะครับ แล้วก็การกินในแกงแกงอะไรนะแกงเนื้อนะครับ ไอ้นั่นกินไปเลยครับเขาเรียกว่าต้มอะไรนะก็เรียก ต้มใบพร้าว ไม่ <laughs> เคยกินนะครับ นะครับ อืม อ่า
อ่าพี่กันพี่กันนั้นได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แค่นี้ก่อนนะครับ